สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องการ ติดต่อนะครับก็ พระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันนะครับ เป็นสายวัดระฆังนะครับ เป็นพระ หลวงหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ สร้างมาราวปี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ องค์แรกก็จะเป็น เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ฐานแซมปกโพนะครับเป็นเทวดาปกโพนะฮะ สังเกตตรงนี้นะเทวดานะสังเกตตรง พระเกศนะครับจะเป็นฉัตรไว้นะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระเทวดาปกโพนะเป็นพระสมเด็จเทวดาปกโพ ครับ สร้างมาราวปีสองสี่เก้าห้านะครับหรือว่าจะเรียกว่าเก้าห้าก็ได้ครับ นะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะฮะสามารถ ทักไลน์นะครับมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ฮะมวลสารนะครับ นี่ฮะ สนใจ ทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ เทวดาปกโพนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆัง ปีเก้าห้านะครับ เนี่ย อีกองค์ก็เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับ พิมพ์รูปเหมือน สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะฮะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์หายากนะครับจัดจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่นะฮะถัดจากพิมพ์นี้ไปนะฮะจะเป็นพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่ จะมีหลังยันหลังเรียบก็มีนะฝังตะกรุดก็มีนะครับ แต่องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับจัดว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์ใหญ่นะฮะ นี่เป็นรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ สมบูรณ์เลยนะครับ นี่ฮะ มวลสารนี่ สายวัดระฆังเลยนะครับ หลวงปู่นาคเลยนะฮะ หลังยันนะครับ นี่ฮะ สนใจสามารถทักไลน์นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อขอรูปขออะไรเดินดูได้นะครับทางไลน์ได้นะครับ นี่ ครับ อันนี้จะเป็นสายวัดระฆังนะครับ หน่อเนื้อเชื้อสมเด็จนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ นะตามรูปเนี่ยฮะ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ